หล่อปะ มันต้องแบบนี้ถึงจะเจ๋ง โอ้โห เหรียญทองเลยเหรอ
Okay, students. เดือนหน้าเราจะมี Recycle Creator Week ทุกคนต้องจับคู่กันทำสิ่งประดิษฐ์จากไม้ไอศกรีม And you have twenty-nine days. Understood?
Yes!
Good.
ป๊อสพูดแล้วนะ นะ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 
อยากจะเป็นคนเก่งก็ต้องศึกษาเยอะๆสิลูก
ครับ สรุปเป็นยานอวกาศนะ ทำไมอ่ะ ก็เราอยากทำให้พ่ออ่ะ เราก็อยากทำ และส่วนโค้งเนี่ยทำยังไง ก็แบบนี้ มันไม่ได้
อ่ะเด็กๆไม่ต้องทะเลาะกันนะลูก แม่มีไม้จิ้มฟันสองอันมาให้เลือก ถ้าใครเลือกได้อันสั้นกว่าก็คือแพ้ เดี๋ยวก่อนครับเฟิร์ส ให้ตี้เลือกก่อนเพราะว่าเราอ่ะเป็นเจ้าบ้าน เข้าใจไหมอ่ะตี้อืมตี้ได้ไม้สั้นก็แปลว่าตี้แพ้ งั้นวันหลังแล้วกันนะลูกนะ
โอเค งั้นเราทำยานอวกาศ
ครับพ่อโทรมาแน่เลย
ตี้ทำไมไม่มาช่วยกันเลย ยังไม่ต้องอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วนะ อืม ตี้ไม่เป็นอะไร แม่นายโกงเรา เรื่องอะไร ไม้จิ้มฟัน แพ้เราไม่ยอมรับหรอ แม่นายหักไม้จิ้มฟันสองอันเท่าๆกัน ไม่มีทางอ่ะ แม่เราไม่มี ทางทำอย่างนั้นแน่ นายก็รู้เราชนะเป็นประจำ ไอ้พี่ งั้นมาทำแข่งกันเลยใครชนะได้ขึ้นไปกวด ได้
อะไรเหรอลูก
วันนั้นแม่โกงให้เฟิร์สเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยลูก เรื่องเล็กนิดเดียวอะ แล้วแถมเฟิร์สก็ได้ทำกระสวยอวกาศด้วยนะลูก
แม่ไม่ต้องมาช่วยเฟิร์สแล้ว เฟิร์สจะทำเอง
เฟิร์ส เปิดประตูหน่อยสิลูก ไม่งั้นแม่ไม่ช่วยนะ วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างครับลูก
ก็ดีครับ
แม่ทำอันนี้มาให้ แม่ว่าอันนี้ดีกว่า เฟิร์สว่าสวยไหมครับ ว่าไงครับ
แพ้ตั้งแต่แรกละ สรุปเอาของเรานะ เราขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก เราก็ผิดเอง ข้อเราบอกแพ้ก็ต้องยอมรับให้ได้
เฟิร์สกับที่เป็นคู่แรกมารอนี่แหละนะ พร้อมไหม
พร้อมครับ ไป แล้วจะทำไมโลกเบี้ยวนี้มาทำไมเนี่ย ยานอวกาศต้องบินบนโลกปะ อืมจริงด้วย